นี้วัดหลวงปู่ทวด ทางผ่าน ก่อนจะเข้าขอนแก่น ก็เลยพาคุณพ่อมาเที่ยวก่อน <laughs> เมื่อก่อนวัดตรงนี้เป็นวัดที่แบบดังมากเลยนะ เราเคยมาเที่ยวสมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนด้วยแหละ
แสดงว่าแม่เคยมาช่วงคนเยอะๆใช่ไหม
ก็สมัยก่อน สมัยก่อนมันเป็นช่วงที่ว่า อะไรมันศาสนามันบูมอ่ะลูกศาสนาบูมแล้วก็มาเที่ยววัดอะไรเงี้ย คนก็เยอะมากเลยนะ อันนี้คือ อันนี้มันค่ำแล้วไง นี่ค่ำแล้ว ค่ำแล้วก็เลย ทางผ่านนั่นก็เลยพามาพามาดูเฉยๆไม่มีอะไรหรอกก็มีอย่างเงี้ย ก็มีช้างมีอะไรเงี้ย ถ่ายรูปคู่ช้างไหมล่ะ นี่แหละ มีแต่รูปช้างเงี้ย บูชาช้างมาอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็มีอย่างนี้แหละลูก เนี่ยไม่มีอะไร เดินลงไปทางนู้นก็กลับกันเลยก็ได้ปะ
ตอนหลังจากที่เณรไปเที่ยวเอ่อคำชะโนดดูดูเหมือนว่าคำชะโนดก็เริ่มคนร่อยหรอเหมือนกัน
พญานาคหนีแล้วลูก เพราะว่าคนไปเที่ยว
ฮะ
พญานาคย้ายที่แล้ว อะไรนะอ่าพ่อปู่ศรีสุโธย้ายที่จะไปอยู่ที่ใหม่แล้ว น้ำมันดำแล้ว นี่ไงหลวงปู่ทวด ไปไหว้ทางไปไหว้ไม่เห็นได้เป็นไปไหว้หลวงปู่ทวดก่อน